สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูกันเรื่องการทำป้ายตั้งโต๊ะนะครับ ก็คือจากที่คลิป เก้าเจ็ดหนึ่ง เราทำเป็น กรอบรูปนะครับ แต่ทีนี้เราจะทำเป็นเหมือนกับเป็น ป้ายตั้งโต๊ะนะครับ โดยใช้ เซตล็อกอะเซตเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนแผ่นข้างบนเป็นแผ่นยาวๆลักษณะนี้แล้วก็ทำขาขึ้นมาใหม่นะครับ จากขาเดิมที่เป็นโค้งๆแล้วก็ต่อขาให้มันเป็น ตัวที่ ที่จับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือป้ายนี้จะเป็นป้ายตั้งโต๊ะอย่างเช่นว่าเราจะทำเป็นป้ายแบบเหมือนกับเป็นพวก ติดโบชัวหรือว่าติดเป็นใบที่ประกาศหรือเป็นอะไรสักอย่างก็สามารถจะ สอดเข้าไปได้นะครับ พิมพ์เป็นกระดาษแล้วก็สอดเข้าไปในในระหว่างสองแผ่นที่มันประกบกัน แล้วก็มีเขี้ยวล็อก เหมือนลักษณะเดียวกับเขี้ยวล็อกของตัว กรอบรูปเลยนะครับ อันนี้นี่ผมจะทำเป็นแบบว่าขนาด เราเราสามารถจะดึงเอาตัวนี้มาใช้ได้เลย เพราะว่า มันเหมือนกันหมดนะครับเราก็เริ่มแรกเราก็ดึงตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วเราก็กลับให้เขาเป็นแนวนอนซะนะครับ จากนั้นเราก็พลิกกับกระจกนะครับ แล้วก็กะกะประมาณว่าจะเอาป้ายใหญ่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นว่าเราอยากจะได้ป้าย กว้างประมาณสักเอ่อร้อยยี่ สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือสิบนิ้วนะครับ ก็คือสามารถกำหนดขนาดเองได้เลย จะเอาสิบนิ้ว เอาแปดนิ้ว เอาอะไรก็ได้ นะ สมมติว่าเอาเราเอาแปดนิ้วนะครับ ก็คือ ตั้งตั้งให้เขาเป็นขนาด สองร้อยนะครับ ก็จะเป็นเท่ากับแปดนิ้วพอดีนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำเขี้ยวเนี่ยล็อกล็อกตรงช่วงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กำหนดขนาดตรงนี้ไว้ แล้วก็เอาเขี้ยวตรงนี้มาแล้วมากบตรงนี้ไว้ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ป้ายขนาดแปดนิ้วแล้ว เรามาเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวทำไม จับนี่นะครับ ดึงออกมา แล้วก็อันนี้ก็เชื่อม เชื่อมเข้าหากัน มันก็จะมีเขี้ยวสองด้านถูกไหมครับ เราก็ทำการเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วเราก็ลบไอ้ตัวโหนดเส้นที่ไม่ไม่ใช้ออกไป เพราะว่ามันประกบกัน เราก็ใช้อันนี้เป็นสองชิ้นนะครับ ก็คือเป็นสองชิ้นเสร็จแล้วเราก็เอาฐานตัวนี้มา แล้วเราก็กลับไปกลับให้มันตั้งฉาก นะตรงนี้เราจะทำเป็นที่ ที่ตั้งนะเราก็วาดตัวสี่เหลี่ยมเพิ่มเติมเข้าไป ทีนี้เราจะเอาสี่เหลี่ยมใหญ่เท่าไหร่ล่ะ เราก็ คำนวณเอาเลยนะครับ อย่างเช่นว่าอยากได้สักสามนิ้วประมาณเจ็ดสิบห้ามิลนะครับผมจะเอา ประมาณแบบว่าขากลางออกมาเจ็ดสิบห้ามิลนะครับ ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างมาว่าเข้ากับ mid point ของมัน อ่ะเจ็ดสิบห้ามิลนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวแผ่นนี่อยากจะให้มันผอมเล็กลงนิดนึง เพราะว่าตัวแผ่นนี้มันเป็น ฐานของกรอบรูปมันก็เลยต้องทำกว้าง แต่ทีนี้อันนี้มันจะต้องแคบลง ผมก็ทำการ arrange break นะครับ arrange แล้วก็ break พอ break แล้วไอ้ส่วนนี้เราก็ นะครับ เดี๋ยวไว้ข้างหลังก่อน order to back อ่าส่วนนี้มันก็จะหลุดออกจากรูนะครับ แต่ว่าตำแหน่งมันยังเหมือนเดิม แต่เราอย่าไปเปลี่ยนตำแหน่งมัน นะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะไซส์ข้างนอกนี้ อ่าเราเอาจะเอาเท่าไหร่อะไรสักยี่สิบห้ามิลแล้วกันนะครับ นิ้วเดียวให้มันผอมๆแล้วตรงนี้ก็เป็นฐานกว้างๆเราก็ดูกับประมาณว่าเอาสักขนาด ไหนก็แล้วแต่เราจะจะเลือกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีแบบว่า convert to curve ก่อนนะครับอันนี้เรา convert to curve จับสองโหนดไว้เลือกสเกลเฉพาะบางส่วน อ่าเราก็เลื่อนมาแล้วมาประกบตรงนี้โป๊ะเข้าไป หรือห่างมานิดนึงก็ได้นะครับแล้วปล่อย อ่าเสร็จแล้วเราก็ convert to เอ่อ แปลงตรงนี้ จับทั้งหมดไว้ก่อน แปลงเข้าเป็นเส้นโค้ง แล้วก็จับสองวันนี้แล้วโหลดลบทิ้งไป เราจะได้ป้ายแบบโค้งๆนะโค้งๆเป็นขายันนั่นเองเราก็ทำการเชื่อม เห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นขายันละในตัวนี้ก็ยังคงเดิมตั้งนำมาเสียบตรงนี้เหมือนเดิม พอเราได้จุดนี้แล้วเราก็ทำการ combine เจาะเข้าไปนะครับ combine เจาะ เราก็ได้เซตนี้ละ ทีนี้ไอ้ตัวตัวอื่นนะตัวอื่นมันก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามัน มัน setup ของตัวมันนี่เป็นไปตาม อืม เป็นไปตามของมันเลยนะเพราะว่า เราไม่ต้องไปไปแก้ไขมัน แต่ว่าเวลาเราเสียบนี่เราจะเสียบสลับนิดนึงนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้แทนที่จะเสียบด้านใน เหมือนกับก่อนตอนที่เป็นกรอบรูป เราไปเสียบด้านนอกนะครับ มันก็เหมือนกันเพราะว่ามันทะลุไป ไปเสียบสองรูเหมือนเหมือนกันนะครับ เราเปลี่ยนแค่นี้เองนะครับ ทุกอย่างเราใช้คงเดิมหมด แค่นี้เราก็จะได้ตัวแผ่นละตัวแผ่นตรงนี้เราก็ทำสองอันนะครับ ทำสองชุด ตัวตัวขาตั้งเราก็ทำสองชุด ขาตั้งสองชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ทั้งหมดสี่ สองข้างข้างละ สี่ก็เป็นแปดชุดทั้งหมดอ่ะที่ไม่ใช่ใช่ สี่ สี่ ปกติจะใช้สี่คู่ อันนี้อันนี้ไอตัวตัวแกนเนี่ยใช้สี่คู่ใช่ไหมครับ ทั้งหมดก็คือข้างละ เอ่อข้างละหนึ่งคู่สองข้างสี่อันนะครับ สี่อันแล้วอันนี้ก็ สี่อันเหมือนกันนะ แค่นี้เองนะครับ เราก็เสร็จละเพียงแต่ว่าไอตัวขอเสียบตรงนี้แทนที่เราจะเสียบด้านในเหมือนกับตอนที่มันเป็นกรอบรูปเรามาเสียบด้านนอกเพื่อที่จะให้มันช่วยล็อกด้านนอกเอาไว้ไม่งั้นถ้าเราไปล็อกข้างในปุ๊บแผ่นนี้มันจะหลุดมันจะล้มและหลุดออกมาได้นะครับ แต่เราก็ต้องคอยว่า ดัดแปลง ปรับปรุงให้มันเข้ากับสภาพจริงๆเวลาที่ใช้งานจริงแล้วมันเกิดปัญหาว่ามันเอ็น อย่างการล็อกเนี้ยมันเป็นการล็อกแล้วแนวเดียวถ้าสมมติว่าเรากดแล้วเอียงปุ๊บมันอาจจะหลุดหมดเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูว่ามันสามารถทำได้ไหมแต่ว่าในตัวนี้มันเป็นป้ายที่เราตั้งโชว์ไม่ได้ไปรับน้ำหนักอะไรรับแค่กระดาษแผ่นเดียว นะครับแล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการแล้วก็สามารถถอด ถอดประกบถอดเก็บกลับได้นะ คือตัวนี้มัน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 จะล็อกล็อกในจุดจุดนี้มันก็จะมีตัวเขี้ยวอ่ะ ที่มันเสียบเข้ามาเนี่ยแหละมันจะทำให้มัน มีความแข็งแรงเพราะว่ามันไปงัดกับตัว ตัวไอ้แกนแกนร่องมันนะครับอาจจะทำให้มัน ใหญ่ขึ้นก็ได้ หรือว่าทำให้เป็นเขี้ยวล็อกอีกแบบยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกจะลองดีไซน์กัน อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะแล้วก็เป็นแนวคิดไว้ก่อน แล้วก็สามารถจะเอาไปดัดแปลงเพิ่มเติมขึ้นได้ เช่นเราจะทำเขี้ยวล็อกยังไงให้มันแบบว่า ครบทุกๆทุกๆแบบแบบองศามันจะได้เวลาล็อก เลื่อนมันจะได้ไม่มีปัญหา ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเอาเป็นเป็นแบบเป็นป้ายชื่อตั้งโต๊ะ เป็นป้ายที่แบบโฆษณาสินค้าใส่ คิว อาร์ code เขียนรายการสินค้าเขียนอะไรเงี้ย เอาไปตั้งไว้เป็นตู้โชว์ตู้อะไรก็ได้นะได้หมดเลย หรือจะเป็นโต๊ะหมู่บูชาก็เอาไปตั้งบทสวดมนต์ทำอะไรก็ได้ทำได้หลายอย่างหลายอย่างเลยครับ ลองทำกันดูนะครับ พวกนี้มันก็ไม่ยากใช้แผ่นอะคริลิกมา มาตัดแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับแล้วติดตามกันต่อคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ